ออกลบเลยเทียอยู่ คู่พ่อก็เป็นมาแล้ว
ครับ
คู่เป็น
คู่น่ะ
คู่เป็นคู่
บุ้ยบ่ธรรมดาเจ้าของว่าซั่น
ก็ที่เป็นคู่เวิร์นเกิดเด้
ครับ
โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักพี่พี่เข้ามามาควงนางน้องพร้อมกับเงินตาแม่นบ่จากดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต้อยทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจ เห็นความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่
เอ้าเป็นได
เออ เป็นได้ละโอ้โอ้เสียงเหี่ยวเก่าเว้ย
เอ้ ย อ่า
ใครก็ใครก็เก่า
อะไรนี่เป็นสาวซ้ำน้อย
อืม
หน้ากำลังปะเลาะออกมา
เออ
หน้าปะเลาะเพิ่น คือคือแม่เพิ่น
อ่า
แต่น้อยเพิ่นแม่เพิ่นมาอยู่นำพ่อแต่น้อยเพิ่นนี่
ครับ
มาหัดเอาเนี่ยว่าท่านออกเรียนไปปีเดียวมาอยู่นำพ่อนี่แม่มันแม่อีหลานี่
อืม มาอยู่เลย โอ้
คือคือว่ามันเอิ้นมาอีหลาเด้
เออเออเออ
ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าบ้านเฮา
บ้านน้อง
เออผู้เฒ่าโบราณ
มึงมามันใส่อีหลา
อืม
โอ้ลุงมันผู้ดีลุงมันผู้ดีเนาะผู้นี้
เออ
เป็นคำสุภาพ
ส่วนผู้ผ่าของผู้เฒ่า
บ่ได้เป็นคำหยาบสำหรับคนอ่าภาคอีสาน
มันเป็นคำหยาผู้เฒ่าภาคอีสานนะน้อง
อืม
หันไปไหนได้หลาเด้อ
เว้าเว้าเว้าเรื่องแม่แค่ต่อตัวนั่น
เอ้ย
ถ้าหยิบเป็นหางเครื่องกันปะ
เป็นหางเครื่องบาดเนี่ยก็มาเป็นคนบ่ปาก
เออเนี่ย
โอ้ยนั่งมันนั่งอยู่สั่นนั่งอยู่นั่งอยู่สั่นละ
เออ
แต่ว่ามีมันผู้หนึ่งกับผู้มันเนี่ยก็อย่างบ้านเดียวกันนั่นละบ้านท้องกันนั่นแหละ
เออ เออ
<laughs> พวกงามมันงามมันก็ได้แต่ว่าเต้นมันมันแม่เพิ่นน่ะเนาะ
เออ
เออ
หาอยู่หากินกับมัน
เออ
พาหาขุดปูขุดปูน้ำปูนไปน้ำพ่อตาไปสั่นง่อมง่อมไปสั่นกับมีหนึ่งอยู่อ่อนบัญจ่าสี่คนคนคนละ ไปซ้ายนอนอ้อมขางพ่อกักซากกักซากอยู่ยังน้อยมูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่แกขับรถยังไงเนี่ย
ขับรถพ่วง
พูดล่ะพ่อแม่รถพ่วงมอเตอร์ไซค์เลยครับรถพ่วงสิบแปดล้อยี่สิบ
พวกสิบแปดล้อ
เออสามารถถอย
ครับรถพ่วงนะ
ทางพอสวมันถอยเขาได้แม่งเถอะ
โอ้ย
ไอ้นั่นกับมันว่าพ่อพ่อละ
เออ
อยู่พันจ่าเนี่ยขับรถพ่วงกันเนี่ยก็ได้
ขับรถพ่วงอีก
เถือว่าบักหนอมซื้อมันรุ่นเดียวกับเขาเนี่ยแหละ
อืม โอ
ขับรถพ่วง้มันเมียก็ขับได้ไอ้นั่นก็ได้
อืม
ลูกศิษย์พ่อขับรถพ่วงมาตลอด
โอ
ไปนั่นเรียบเลยไป้นั่นขับรถพ่วงกัน
มันนั่งขับรถพ่วงกันนี่ก็ได้
พวกสิบแปดล้อ
สองล้อ
พ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงมอเตอร์ไซค์
ถอย
โอ้
ถอยจากย่านของเฮียนนะ
วันสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับมื้อนี้พ่อดูลูกหลานเหลนหลอนมามัดมื้อนี้ อาจารย์เนี่ยอาจารย์น้อยน้องนุ่งพุ่งกระถางมามัด
ครับ
เออไปมาทำพระเอกก็นั่งเอก นี่นั่งเอกรุ่นที่สามเนี่ยกำลังหัดอยู่นี่
กำลังหัดกำลังเฮียน
เออ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีสวัสดีพี่น้องครับมาแล้วครับอาจารย์ไม่เคยเฮิบ
เออ
สวัสดีครับเจอมาแล้ว
มาหอดจอดถึงแล้วครับคุณอาจารย์ชัยศิลป์เนาทุงคำให้ให้เสียงดนตรีโดยอาจารย์สนั่นศิลป์นาดอนมุง
มาแล้วครับมาได้แล้ว
น้องน้ำน้อย
ครับมือนี้มากับหลานสาวครับน้องนำ
เอ้ อ
เอ่ออ่าเคินว่าขึ้นลูกใหม่
เออก็เรื่องใหม่
ขึ้นลูกใหม่ในวงการหมอลำซุปเปอร์เน่า
ราราคา ราคาเราเพิ่งเนี่ยแปลกก็จะถือสมถือสาเด้อพูดจากเพ่งก็ได้
เออ
ให้ร้านลองเนี่ย
เออ
มัน
ขอขอขออนุญาตเจ้าของผลงานเพลงขออนุญาตต้นฉบับขออนุญาตเจ้าของค่าย
เขา เออ มา
อืม
ให้พอได้ฝึกได้หัด
หันเล็กน้อยหันดีลานี่
นะครับผมโอ้ย
มันก็ลองเพ่งเดี๋ยวตัวนึงเนาะ
นะ
นี่เพ่งเดี๋ยวตัวนี้เด้
อืม
กันบอกเพ่งไหนก็ลองมาได้เนาะอืม
เอาอ่าเพลงคือลองมันใดบ่ได้เพลงเดียวอ่า
บ่ ตัวนี้ละอืม
กำลังฝึกกำลังหัดพี่น้องผู้ที่ได้รับชมไปแล้วอ่าคลิปของน้องอ่าสวนน้ำน้องน้ำเฮานะครับอ่าผ่านมาแล้ว
อืม เอาหน้าเมา กำลังเรียนอยู่ป
ตอนนี้กำลังฝึกกำลังหัด
ป ปสี่แล้วปห้าก็
ปห้า
ปห้าปีนี่หนึ่งเท่านั้นเด้
เอาอีอีคิมโอ้โห
ปห้าให้กัน
ว่ากัน
ปเดียวกันพร้อมกันเลยหน้าตาก็แค่กันซ้ำ ดำกับดำเพื่อกันนี่ละ
โอ้
อืมนั่นเป็นนั่นสั้น เดี๋ยวนี้ไม่เป็นนั่นสิละห้องบ้านห้องมันเมืองเมืองไฟบ่อคือเก่าคือหลังของเก่าเก่าแก่แก่คนเลื่อนไปหลายเดี๋ยวเดียว
มวยลืมไปแล้วเนาะ
อันนี้มาพลิกเข้าตาเอาเกียร์เส้นของเขาเลี้ยงจังไปยังจังเศร้าเอาอันมันเอา
ผมก็ได้เฮ็ดคือกัน
เออ
บักพริกเข้าตาแต่จีเนาะแม่บอกว่าไปหำมึงไปเอาเกียร์มาใส่หัวเขาแล้วก็ก้มเลี้ยว่าซั่นว่า
นั่นแล้ว
เศร้าอีหลีเด้
เศร้าเนี่ย
อาจารย์ไม่เคยเคยเห็นบ่ครับ
ผมก็ได้ยินอยู่
บ่บ่เคยเห็นบ่
บ่บ่เคยเห็น
ผมเป็นอาจารย์ใส่ได้เห็นบ่ได้เห็นบ่
ก็เคยได้ยินแต่
บักพริกเขาตาเนี่ย
แกเกีย
เออ
ไอ้ไอ้อีพอนั้นได้เห็นบ่อีพอนั้นน่ะ
ว่ามัน
สมเกิดดวนมาเจ้า ได้เฮ็ดบ่
อืมบ่เฮ็ดจักแล้วไม่ได้เอาน้ำล้างรถ
โอ้
มันแบบเศร้านั่นบ่
ย คำโบราณมัน
อันนี้คือแสดงว่าบ้านนี้อาจารย์สนั่นศิลป์อยู่ในเมือง
อืม
บ้านนายโจศักดิ์นี่บ้านนอกคอกขี้พี่น้อง
เฮาเฮาเฮา
บักพริกเขาตาเนี่ยอายบักพริกเขาตาเสียบตาตำบักพริกอยู่เบิ้งโคกบ่ล่ะมันฟงไส้นี่
อืม
เอาเกียร์มาใส่หัวเขาเลี่ยอีหลีแล้วก็เศร้าอีหลี มันเป็นน้ำหยังยังเศร้าบ่นี่พอ
ขอสิเศร้าเนี่ยว่าตีเพราะว่ามันความเลี้ยนี่มัน
อืม
มันอายบางทีมันออกจากตาแล้วนะ
โอ้ ส่วนสีเลี่ยอะไรเห็นบ่
เอ้ยช่วยเลย ช่วยเสมือนนะ
เอาเกียร์ใส่หัวเขาพี่น้องเนี่ย
เออ บ้าน
โอ้
บางทีมันออกจากตาแล้ว
เออ
พอเขามื่นตาจะเห็นเกียร์ดิ
มันเลยเศร้าติ
เออลมก็ทอเขาตามก็จะเศร้านะ
บ่ได้บ่ได้เป็นย้อนกินเกียร์
คือว่าความเผ็ดนี่ลมเขาตามันเศร้าโลด
อืม
แต่คนโบราณเขาจะออกจาก
บ่ได้เป็นย้อนเลียเกียร์มันเถอะ
บ่อยบ่บ่
เอา
นี่กลมเลี้ยงเห็นไหม ตากระมันเบิ่งมันว่าล่ะ
เออ
ก็ทั้ง
ได้ขึ้นถือว่าฝาก
เออเออ
โอ้ ลูกไส้ลามาจากดอนสะอาด
อ่า
ซื้อมาขามบ่าว หวานที่หวานปลาเนี่ย
บะ
หวานครับหวาน
ก็สิหวานตัว
หวานโอ้
งานแม่งานไหนมาหันละ
โอ้โห
อยู่บ้านมันตาย
เอาไว้
ว่าสิว่ามาจากเพชรบูรณ์เนี่ยว่าสิซื้อมาจากเพชรบูรณ์กำลังสิว่าด้วยน่ะ
แล้วกามันผม
เอา
คนมาตัดบทก่อนน่ะ
เอาเอาอย่างสิเอาอย่างนี้อะไรนะนี่มันบ่ไทยนะ
อ่า
แล้วพ่อจะไปขยี้ข้าวเหนียวในเนี่ย
บู ไปขยี้กับข้าวเหนียว
ว่า ว่าว่าภาษาไทย
บอกไทยอ่ะ
ว่าบ้านเราเอาไปบายเขานะ ขันบ้านเขาว่าบายเขา ขันไทยว่าขยี้ใส่ข้าวเหนียว
โอ้
อร่อยหวานด้วย นี่แหละ
สับไว้สับไม่สับไม่
ทำไม่ได้นี่
เออ
เออบังคับหวานเนี่ยพ่อ
บัญญัติศัพท์บัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่เลยพ่อ
ไม่ไม่พ่อคอยกินมาเอาเอาไปขยี้ใส่ข้าวเหนียวนะวันนั้นบักลงเอาบักขันไม่พ่อก็เสียละคำหวาน
อ่า
บักลงอีกแล้ว
ลง
ลูกเขยอ่ะ
ตรงนี้
เคยละ
อ่า
มีบักลงอีกแล้วนะ
เอาขยี้ใส่ข้าวเหนียวนะพ่อนะอร่อยนะพ่อหวานนะ
อ่า
เข้ากันเนี่ยก็ข้าวเหนียวอ่ะ
เพิ่นบอกพ่อ
บอกพ่อโอ้โหจากอยู่ใบเขาก็มึงว่าใบเขาเลย ใบเขามึงก็ว่าใบเขาต้องขยี้ขยี้เถอะดอก
โอ้ ลูกเขยได้
คนเอาใบเขาคนคนคนบอกว่าเป็นบ่
ไอ้
เป็นไทยบ่
เออ
ไอ้นึงไปขึ้น เอานกแก้วกับเมีย
ไปกินนกแก้ว
นกแก้วแต่คนทำไมนกแก้วมีราคานี่นกขุนทองไหม
คือ ครับนกนกแก้วขุนทอง
แก้ว แก้วอยู่คนที่ไปไม่ผุน
เอออยู่ไปไหมพุ่นอ่ะ
เออมันเป็นค่ายค่ายทหาร
ครับ
ค่ายทหารเขาไอ้เรียกขึ้นอยู่พุ่นพุ่น ระเบิดตกมาทั้งอากาศแต่ว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก่อน
พุ่นอ่ะ
สมัยญี่ปุ่นพุ่นอ่ะ
โอ้
เมื่อนี้แตกตึ้ม เมียก็พุ่นเมียแล่นหนีพุ่น เอ้ยเอ้ยทหารตายลมตายหมด
อืม
เห็นไอ้หนึ่งเครื่องไปไหมเอ้ยเอ้ยลงมาโอ้ย ทำไมไม่ตายวะเดี๋ยวโอ้ยซอยในไปน้องไอ้ซอยแน่ระเบิดระเบิดผมเด่นขึ้นมาข้างกูไปไม่เพียงมันน่ะ
<laughs>
ระเบิดแห้งผมในมือหันก็ไปไม่เห็นว่าเพียเพียเพียโอ้ โอ้ย ทหารเราว่าตายมาแล้วตายมาแล้วนะ ลงมาเถอะพี่ปอบแต่ว่าระเบิดถึงต่อขึ้นนกแก้วว่าขึ้นนกแก้วโลดพะนะ เมียเมียขายหนาผัว
เมียกลับมาพอดี
คนแตกมากเหมือนดิ ซอยนี้พี่น้องคน ระเบิดแตกแห้งผมเลยฟงเสงานไม่กลางข้างไม่คน
เออ
จากบอกจากบอกจากมาขึ้นนกแก้วว่าขึ้นนกแก้วโลดพะนะ
มันอยากแสดง
อย่าแสดง
มันมันอยากเท่
ว่าตัว
เออไม่ได้เท่ไม่ได้เท่
ว่าตัวเก่งอ่ะเห็นคนมาเบื้องหลายอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาเก่งเดี๋ยวเขาก็ตายนะ
มาของมาตายอ่ะ
เออ
แต่แท้คือนกแก้วนะ
ลงมาเลยบ่
ลงมันมันระเบิดมันแตกก็ข้างกันมันไม่ถึงคนเลยนะมัน
คือว่าลงมาเลยนะมัน
มันปูพื้นระเบิดปูพื้นนะ ระเบิดปูขึ้นเทิงในสมัยนั้นรถระเบิดเขาว่าปูพรมมันนะ
เออแล้วปู่ผม
ระเบิดปูพรมมันนะ
สสมัยพอเป็นทหารหมดเลย
ทำไมพ่อเป็นทหารคนนี้นี่บอกว่า
ได้ได้ออกรบจะเกี่ยวว่าพอ
เออไม่
ออกรบเกี่ยวป่ะ
ลอยหลายเที่ยวอยู่ออกรบ
โอ้
ยังคู่บอกลบอยู่ กระดาน
โอ้ย
นายโยธินลบกระดานที่ก็ลบอยู่ เขียนแล้วก็ลบ
โอ้ย
ออกลบเลยเที่ยวอยู่
เออ
คู่พ่อก็เป็นมาแล้ว
ครับ
คู่เป็น
คู่น่ะ
คู่เป็นคู่
บุ้ยบ่ธรรมดาเจ้าของว่าซั่น
ก็ที่เป็นคู่เวิร์นเกิดเอง
ครับ
คู่เสีย
เอาคุ้ยเสียขึ้นสิมาเกี่ยวกันหยังก็ได้เป็นคู่
พอตีนั่นแล้วหลังเป็นคู่มาเนี่ย
เป็นครูเป็นของวะ
มึงเห็นเองเบิ่งคุ้ยแท้เหรอเสียฟาดหลังเป็นคู่มันเห็นเป็นคู่มันนะพุ่นละ ที่เป็นคู่อะไรเที่ยวอยู่
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเลยเป็นคู่แล้วเพิ่น
เลยเป็นคู่นะพุ่นนะ
โอ้ยเอา
คลิปนี้
สมควรกับว่าซั่น
ขอให้ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีบ่ได้วักแบนหน้ามือสี่ใส่ไผเด้อการเว้าการจาเด้อครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนตำรวจทหารก็ได้เด้อด็อกเตอร์ทั้งหลายก็ได้นักปราชญ์ทั้งหลายก็ได้โอ้ยเนาะพอเหงาบ่ไปสิละบ่ไปตามป่าตามเมี่ยงก็มีตามดงก็มี
ครับ
ตามน้ำตามในก็มีตามบะฮุงก็มี ถือว่าการเว้าการจาเออว่าเดี๋ยวบักแบนหนามือสี่ใส่ไผเด้อเพ่งเพิ่งมวนร้องไปมูนี่ก็อย่าไปถือสมถือสาพอเหงาเด้อเพราะว่าเคยร้องเพลงแปลงมา
ครับ
อยู่ตั้งแต่อายุสิบแปดปีร้องเพลงแปลงมานี่
พุ่นล่ะ
เออตั้งแต่อัน พูนไผวันหลวงเพชรเป็นบาซ่ากันพุ่น
พุ่นแล้ว
เป็นบาซ่ากันไผหลวงเพชรเด้
โอ
พ่อนี่เป็น
้
ลองจังหน่อยดูไป
เป็นเสี่ยวกัน
เอาจังหน่อยดูไปบ้านเพชร
เชื่ออันจะจากฟากฟ้า น้ำตาหลังเหมือนความหลังที่สิ่ง เมียที่รัก จากไป เดี๋ยวไม่ได้เพลงนี้ตะกี้
ลองไปค้างโยดออกโยดออก
อยากให้คือเขาเนี่ย
ยังไงคือเขา
เออ ยืนข้อยืนข้างใส่บน
ค้างโยด
แต่ผู้ฟังหักเสียออกแล้ว
เออเออ
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อเป็นจังซี่ล่ะเออขอท่านมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขุสุขคนเด้อความเจ็บจะได้ความไข่จะมีชาติศาสตร์กษัตริย์เด้อเจือเอาไว้จะลงเอาไว้สัวลูกสัวหลานมาหลายปีดีดักแล้วพ่อแม่เฮาถือกันมาอย่าลดอย่าไล่เด้อมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ไปกันเอั
ไปเถอะคร บ
ออย่า
น้องสวนน้ำอาจารย์สนั่นสินนาดอนมุ่งพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์นาหุทงคำให้
เออ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
เออ